ประเทศตุรกีเป็นสาธารณรัฐระบบประธานาธิบดีในยูเรเชียพื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันตกโดยมีพื้นที่ส่วนน้อยในอีสเทรสในยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ประเทศตุรกีมีพรมแดนติดต่อกับแปดประเทศได้แก่ประเทศซีเรียและประเทศอิรักทางใต้ประเทศอิหร่านประเทศอาร์เมเนียและดินแดนส่วนแยกนาคีชีวันของประเทศอาเซอร์ไบจานทางตะวันออกประเทศจอร์เจียทางตะวันออกเฉียงเหนือประเทศบัลแกเรียทางตะวันตกเฉียงเหนือและประเทศกรีซทางตะวันตกทะเลดำอยู่ทางเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางใต้และทะเลอีเจียนทางตะวันตกช่องแคบบอสฟอรัสทะเลมามาราและดาร์ดาเนลรวมกันเป็นช่องแคบตุรกีแบ่งเขตแดนระหว่างเทรสกับอานาโตเลียและยังแยกทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียที่ตั้งของตุรกีตั้งอยู่ณทางแพร่งของยุโรปและเอเชียทำให้ตุรกีมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างยิ่ง โดยเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตุรกีมีประชากรประมาณ แปดสิบห้า ล้านคน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวตุรกีและชาวเคิร์ดถือเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีจำนวนมากที่สุดประชากรส่วนมากเป็นชาวมุสลิมมีเมืองหลวงคืออังการา ในขณะที่เมืองที่ใหญ่ที่สุด และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจคืออิสตันบูล และมีเมืองสำคัญอื่นๆได้แก่อิสมี บูซาและอันทันยาประเทศตุรกีมีผู้อยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคหินเก่ามีอารยธรรมอานาโตเลียโบราณต่างๆเอลเลียโดเรียและกรีกไอโอเนียเทรสอาร์เมเนียและเปอร์เซียหลังการพิชิตของพระเจ้าเล็กซานเดอร์เดเรมาดินแดนนี้ถูกทำให้เป็นกรีกเป็นกระบวนการซึ่งสืบต่อมาภายใต้จักรวรรดิโรมันและการเปลี่ยนผ่านสู่จักรวรรดิไบแซนไทน์ เติร์กเซลจุกเริ่มย้ายถิ่นเข้ามาในพื้นที่ในคริสตวรรษที่ สิบเอ็ด เริ่มต้นกระบวนการทำให้เป็นเติร์กซึ่งเร่งขึ้นมากหลังเซลจุกชนะไบแซนไทน์ที่ยุทธการที่มันซิเคิร์ดคศหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งรัฐสุลต่านรูมเซลจุกปกครองอานาโตเลียจนมองโกลบุกครองในคศหนึ่งสองสี่สามซึ่งสลายเป็นเบลิกเบลิก เติร์กเล็กๆหลายแห่งตั้งแต่ปลายคริสตวรรษที่ สิบสาม ออตโตมันรวมอานาโตเลียและสร้างจักรวรรดิซึ่งกินพื้นที่กว้างใหญ่ของยุโรปตะวันออกเฉียงใต้เอเชียตะวันตก และแอฟริกาเหนือกลายเป็นมหาอำนาจในทวีปยูเรเชียและทวีปแอฟริการะหว่างสมัยใหม่ตอนต้น สิบแปด จักรวรรดิเรืองอำนาจถึงขีดสุดระหว่างคริสตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างรัชกาลสุลต่านสุไลมานผู้เกรียงไกรหลังการล้อมเวียนนาครั้งที่สองของออตโตมันในคศหนึ่งหกแปดสามและการสิ้นสุดมหาสงครามเติร์กในคศหนึ่งหกเก้าเก้าจักรวรรดิออตโตมันเข้าสู่ระยะเสื่อมอันยาวนานการปฏิรูปแทนซิมัตในคริสตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งมุ่งทำให้รัฐออตโตมันทันสมัยไม่เพียงพอในหลายสาขาและไม่อาจหยุดยั้งการสลายของจักรวรรดิได้จักรวรรดิออตโตมันเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยเข้ากับฝ่ายมหาอำนาจกลางและแพ้ในที่สุดระหว่างสงคราม รัฐบาลออตโตมันก่อความป่าเถื่อนใหญ่หลวงกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อพลเมืองมีเนียอัสซีเรียและกรีกพรทัศน์หลังสงครามดินแดนและประชาชนกลุ่มใหญ่ ซึ่งเดิมประกอบเป็นจักรวรรดิออตโตมันถูกแบ่งเป็นหลายรัฐใหม่สงครามประกาศอิสรภาพตุรกีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมุสตาฟาเคมันอาทาทึกและเพื่อนร่วมงานของเขาในอานาโตเลียเป็นผู้เริ่มส่งผลให้มีการสถาปนาสาธารณรัฐตุรกีสมัยใหม่ในคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โดยอาทาทึกเป็นประธานาธิบดีคนแรกตุรกีวางตัวเป็นกลางระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองแต่มีส่วนร่วมในสงครามเกาหลี การแทรกแซงทางการเมืองโดยกองทัพขัดขวางการใช้ระบบพรรคการเมืองแบบหลายพรรคมาถึงปัจจุบันตุรกีถือเป็นรัฐโลกวิสัยและแม้จะเป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่ในปัจจุบันตุรกีถือเป็นประเทศมหาอำนาจในเอเชียตะวันตก และเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่เศรษฐกิจของประเทศจัดอยู่ในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่ และเป็นผู้นำการเติบโตในภูมิภาคเป็น ประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่สิบเจ็ดของโลกตามผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศและใหญ่เป็นอันดับที่สิบสองโดยภาวะเสมอภาคของอำนาจซื้อตุรกีเป็นสมาชิกของสหประชาชาติและเป็นสมาชิกรุ่นแรกของเนโตกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกและเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ องค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปองค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจในทะเลดำองค์การความร่วมมืออิสลามและกลุ่ม ยี่สิบ หลังจากกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นแรกของสภายุโรปในคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตุรกีเข้าร่วมสหภาพศุลกากรของสหภาพยุโรปในคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าและเริ่มการเจรจาภาคยานุวัตรกับสหภาพยุโรปในคศ สองพันห้า ตุรกีมีลักษณะภูมิประเทศแบบที่ราบชายฝั่งและที่ราบสูงตอนกลาง และเทือกเขาหลากหลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดของโลกปัจจุบันตุรกีกำลังประสบปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างเฉียบพลันและตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งชนิดพันธุ์เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์สูงและยังมีแนวโน้มเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งตุรกีมีระบบรักษาพยาบาลแบบสากลและประชากรส่วนใหญ่มีสิทธิขั้นพื้นฐานทางการศึกษาและยังได้รับการจัดอันดับสูงตามดัชนีนวัตกรรมโลกโดยมีจุดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมสื่อและบันเทิง โดยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการส่งออกเนื้อหาทางสื่อโทรทัศน์ตุรกีมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมมากเป็นอันดับห้าโลกมีแหล่งมรดกโลก ยี่สิบเอ็ด รายการรวมทั้งมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกว่า สามสิบ รายการ และยังขึ้นชื่อด้านอาหารซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายชายฝั่งด้านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนกล่าวคือหน้าร้อนอากาศร้อนและแห้งแล้ง ส่วนหน้าหนาวอากาศอบอุ่นและมีฝนตกเทือกเขาที่ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งเป็นตัวกั้นทำให้ภูมิอากาศตอนกลางของประเทศเป็นแบบภาคพื้นทวีปซึ่งมีความแตกต่างระหว่างฤดูอย่างเห็นได้ชัดฤดูหนาวบริเวณที่ราบสูงตอนกลางหนาวมากอุณหภูมิลดลงถึงลบสามสิบถึง สี่สิบอาจมีหิมะปกคลุมนานถึงสี่เดือนต่อปีฝั่งตะวันตกมีอุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูหนาวต่ำกว่าหนึ่งฤดูร้อนร้อนและแห้งแล้งในตอนกลางวันมีอุณหภูมิสูงกว่าสามสิบปริมาณหยาดน้ำฟ้าเฉลี่ยต่อปีประมาณสี่ร้อยมิลลิเมตร ซึ่งปริมาณจึงแตกต่างกันไปตามระดับความสูงบริเวณที่แห้งแล้งที่สุดคือที่ราบกอนยาและที่ราบมาลาดยาซึ่งมีปริมาณน้ำฝน เฉลี่ยต่อปีต่ำกว่า สามร้อย มิลลิเมตร เดือนที่มีฝนมากที่สุดคือเดือนพฤษภาคม และเดือนที่แล้งที่สุดคือเดือนกรกฎาคม และสิงหาคมนับตั้งแต่การเป็นสาธารณรัฐตุรกีได้มีแนวทางเข้าหาการนิยมอำนาจรัฐ โดยมีการควบคุมจากรัฐบาลในด้านการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนการค้าต่างประเทศ และการลงทุน โดยตรงจากต่างประเทศอย่างไรก็ตามในช่วงหลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตุรกีเริ่มมีการปฏิรูปนำ โดยนายกรัฐมนตรีตุรกุตเออร์ซัน ตั้งใจปรับจากเศรษฐกิจแบบอำนาจรัฐเป็นแบบของตลาด และภาคเอกชนมากขึ้นการปฏิรูปนี้ส่งผลให้มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็สะดุดจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยและวิกฤตทางการเงินในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นผลให้มีการเจริญเติบโตของ จี ดี พี เฉลี่ยต่อปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ การขาดหายของการปฏิรูปเพิ่มเติมกอบกับการขาดดุลงบประมาณของภาครัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างมากและคอร์รัปชันทำให้เกิดเงินเฟ้อสูงภาคการธนาคารที่อ่อนแอ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหภาคที่เพิ่มขึ้นเศรษฐกิจของตุรกีขับเคลื่อนโดยภาคอุตสาหกรรมและการบริการเป็นหลักแต่ภาคการเกษตรยังมีสัดส่วนสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การค้าโลกหยุดชะงักเกิดสภาวะเงินทุนไหลออกกิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงในไตรมาสสองกระทบต่อภาคการส่งออกการท่องเที่ยวการเข้าถึงบริการทางการเงินเสถียรภาพของค่าเงิน อัตราการจ้างงานและอัตราเงินเฟ้อของตุรกีโดยธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของตุรกีจะหดตัว สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และการปฏิรูปที่เริ่มโดยรัฐมนตรีคลังในขณะนั้นเกมันเดวุฒอัตราเงินเฟ้อได้ลดลงเหลือเป็นเลขหลักเดียวความเชื่อมั่นของนักลงทุนและการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นและการว่างงานลดลง ไอ เอ็ม เอฟ พยากรณ์อัตราเงินเฟ้อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของตุรกีไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ตุรกีได้พยายามเปิดกว้างระบบตลาดมากขึ้นผ่านการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยลดการควบคุมจากรัฐบาลด้านการค้าต่างประเทศและการลงทุน และการแปรรูปอุตสาหกรรมของรัฐการเปิดเสรีในหลายด้านไปสู่ภาคเอกชนและต่างประเทศได้ดำเนินต่อไปท่ามกลางการโต้เถียงทางการเมืองนักท่องเที่ยวในตุรกีเพิ่มขึ้นเกือบทุกปีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของตุรกีสนับสนุนการท่องเที่ยวตุรกีภายใต้โครงการ Turkey Home ตุรกีเป็น หนึ่งในสิบประเทศปลายทางชั้นนำของโลกโดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาจากยุโรปเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุด โดยเฉพาะเยอรมนีและรัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า ตุรกีอยู่ในอันดับที่ หก ของโลกในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือน โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนตุรกีมีมรดกโลกขององค์การยูเนสโก สิบเก้า แห่ง